ชีพเครื่องอุปโภคบริโภคนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนันทิยามังคลคีรีค่ะ วัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรนะคะ ในช่วงที่สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นี้นะคะ กระทรวงวัฒนธรรมก็มีนโยบายให้สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดทั่วประเทศนะคะ ได้บรรเทาความเดือดร้อนพ่อแม่พี่น้องที่รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า โดยการจัดถุงยังชีพ มอบเครื่องอุปโภคบริโภคให้กับประชาชนในพื้นที่นะคะ ตามโครงการตามรอยพระราชา แบ่งปันน้ำใจ มีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลค่ะ โดยที่ผ่านมานะคะสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดพิจิตรก็ได้ดำเนินการตามนโยบายดังกล่าวนะคะ มาตั้งแต่เดือนพฤษภาเป็นต้นมาแล้วนะคะ ซึ่งถุงยังชีพที่เราจะจัดลงไปมอบ เก้าร้อย กว่าชุดนะคะ ในตอนนี้มีผู้ที่รับความช่วยเหลือมาแล้วนะคะ ทั้ง สิบสอง อำเภอ สองพัน สองพัน กว่ารายแล้วนะคะ โดยเรา ลงไป ยังครัวเรือนนะคะ มอบให้กับผู้ป่วยที่ติดเตียงนะคะ เราจะทำการมอบไปอีกจนกระทั่งประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ ซึ่งยังชีพที่เครื่องอุปโภคที่นำลงไปมอบนี่ก็จะประกอบไปด้วยข้าวสาร ห้า กิโลนะคะ มีไข่ไก่ หนึ่งแผง แล้วก็ประกอบไปด้วย ปลากระป๋อง นม น้ำพริก แล้วก็น้ำมันพืชนะคะ เพื่อช่วยเหลือ แล้วจากนั้นก็จะมีของที่วัดต่างๆเนี่ย พลังบวรเนี่ยนะคะ ได้เข้ามาร่วม มอบถุงยังชีพเพิ่มเติมที่กระทรวงวัฒนธรรมจัด จัดให้ในครั้งนี้ด้วยนะคะ พระธาตุสี่ วัดป่าน้ำเจ้าว่าวัดหัวดงที่ยกอย่างสูงตรงวัดหัวดงนะคะ วันนี้สำนักงาน
สาธุจบแล้วสาธุสาธุ ใครใครใครเบอร์สอง มาเรียบร้อยเรียบร้อย มาจากมา ไปแทน นี่ตะบนข้างล่าง